สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ EP นี้ค่ะ เจี๊ยบจะมาทำรีวิว ผลิตภัณฑ์นมข้นจืดและผลิตภัณฑ์นมปรุงแต่งของ Falcon ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าแต่ละสูตรของเขาอะค่ะ จะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง เราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้จะมีมาทั้งหมด 4 ตัวนะคะ กล่องอาจจะยับสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เจี๊ยบสั่งมาจากทางออนไลน์ค่ะ ตัวแรกเป็นนกเหยี่ยว Falcon เอ็กซ์ตร้าสูตรเข้มข้นสำหรับเครื่องดื่ม ครีมเทียมพร่องไขมันสำหรับเครื่องดื่มและอาหารตรานกเหยี่ยวเอ็กซ์ตร้า ส่วนประกอบโดยประมาณ น้ำมันปาล์ม 10% นมผงพร่องมันเนย 4.5% นมผงขาดมันเนย 4.2% ในส่วนของวัตถุเจือปนอาหารที่เป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้จะขออนุญาตอ่านข้ามไปเลยนะคะ เขาน่าจะคล้ายๆกันหมดค่ะ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารมีผลิตภัณฑ์จากนม นกเหยี่ยวเอ็กซ์ตร้าช่วยเพิ่มความหอมมัน ไม่กลบกลิ่นชา กาแฟ สีขาวกว่า ช่วยทำให้สีสันของเครื่องดื่มดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านเครื่องดื่ม การันตีคุณภาพจากผู้ผลิตโฟร์โมสต์ ปริมาตรสุทธิ 1,000 มิลลิลิตร ราคา 50 บาท ตัวที่ 2 เป็นนกเหยี่ยว Falcon นมปรุงแต่งสำหรับอาหาร เครื่องดื่มและเบเกอรี่ นมคืนรูป ปรุงแต่ง sterilize สำหรับปรุงอาหารและเบเกอรี่ตรานกเหยี่ยว ส่วนประกอบโดยประมาณ นมผงขาดมันเนย 5.5% นมผงพร่องมันเนย 5.5% น้ำมันปาล์ม 5.2% น้ำตาล 2% นมคืนรูป ปรุงแต่ง sterilize ช่วยเพิ่มความหอม อร่อย กลมกล่อม เหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้า เครื่องดื่มและเบเกอรี่ ปริมาตรสุทธิ 1,000 มิลลิลิตร ราคา 47 บาท ตัวที่ 3 เป็นนกเหยี่ยว Falcon Professional มาตรฐานการผลิตเนเธอร์แลนด์ กลมกล่อม หอมมัน อร่อยลงตัว ผลิตภัณฑ์นมข้นแปลงไขมันไม่หวาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพสำหรับเครื่องดื่มอาหารและเบเกอรี่ ปริมาตรสุทธิ 1,000 มิลลิลิตร ราคา 50 บาท ผลิตภัณฑ์นมข้นแปลงไขมันไม่หวานตรา Falcon Professional ส่วนประกอบสำคัญโดยประมาณ นมผงขาดมันเนย 8.25% น้ำมันปาล์ม 5.14% นมผงพร่องมันเนย 3.50% แลคโตส 3.50% วิตามิน A 0.0011% วิตามิน D 0.0001% มีวัตถุเจือปนอาหาร มีมอนโทเดกทริน มีวัตถุปรุงแต่งรสอาหาร โพแทสเซียมคลอไรด์ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร มีผลิตภัณฑ์จากนม ด้านหลังก็จะเป็น story และตัวอย่างเมนูอาหารนะคะ ครบทุกรสชาติ กลมกล่อมหวานมัน ตัวสุดท้ายเป็นนกเหยี่ยว Falcon ผลิตภัณฑ์นมสำหรับตีฟองและผสมในเครื่องดื่ม ฟองเนียนนุ่มอยู่ตัวนาน ผลิตภัณฑ์นม UHT สำหรับตีฟองตรานกเหยี่ยว ส่วนประกอบโดยประมาณ น้ำนมโคขาดมันเนย 70% ครีมแท้ 8.3% นมผงขาดมันเนย 2.2% ผลิตภัณฑ์นมสำหรับตีฟองและผสมในเครื่องดื่ม ตีฟองขึ้นง่าย ฟองนมเนียนนุ่มอยู่ตัวนาน สามารถตีฟองได้จนหมดไม่เหลือทิ้ง ใช้แทนนมพาสเจอร์ไรส์ อร่อยกลมกล่อม เก็บได้นาน 8 เดือนโดยไม่ต้องแช่เย็น สามารถตีฟองนมร้อนด้วยเครื่องชงกาแฟ ตีฟองนมเย็นด้วยเครื่องตีฟองนมไฟฟ้า ใช้ผสมในเครื่องดื่มให้รสชาติเข้มข้นกว่านมทั่วไป เทคนิคสำคัญเขาบอกว่าก่อนตีฟองควรแช่นมให้เย็นจัดประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส จะทำให้ตีฟองง่ายขึ้นและได้ฟองนมที่ละเอียดเนียนนุ่ม กล่องนี้ปริมาตรสุทธิ 1,000 มิลลิลิตร ราคา 43 บาท ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะเอานมของ Falcon ทุกตัวมาลองตีฟองนมกันด้วยนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบจะไม่ได้ใส่ฟองนมในเครื่องดื่มของเรานะคะ เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของรสชาติค่ะ มาดูสีสันของเขากันนะคะ ตัวแรกเป็นตัว Extra สีเขาจะออกเป็นสีครีมครีมอ่อนๆค่ะ ตัวที่2เป็นนมปรุงแต่ง สีเขาจะเข้มกว่าตัว Extra ขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวที่3เป็นตัว Professional ตัวนี้สีเขาจะมีความเข้มขึ้นกว่าตัวที่เป็นนมปรุงแต่งค่ะ ตัวที่4เป็นผลิตภัณฑ์นม ตัวนี้เขาจะออกสีขาวที่สุดเลยค่ะ แต่จะไม่ได้ขาวเหมือนนม UHT ทั่วไปนะคะ ตัวนี้สีเขาจะเข้มกว่า แล้วก็ตัวน้ำนมเขาจะดูมีความเข้มข้นกว่านม UHT ที่จะเคยเห็นค่ะ เรามาลองชิมกันนะคะ ตัวที่1รสชาติเขาจะมีความหวานมันค่ะ ตัวที่2เขาจะออกหวานกว่าตัวแรกนะคะ แต่ว่าจะมันน้อยกว่า ตัวที่3ตัวนี้มีความมันกว่าเพื่อนเลยค่ะ ไม่หวานนะคะ ออกเค็มนิดๆ ตัวสุดท้าย ตัวนี้เขาจะคล้ายๆนมสดค่ะ แต่จะมันกว่า ใน 4 ตัวนี้ตัวที่ 4 จะมันน้อยที่สุดค่ะ เจี๊ยบขอเอานมทั้ง 4 แก้วนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วเราจะได้มาตีฟองกันค่ะ ระหว่างที่รอให้นมของเราเย็นเราก็จะมาทำเมนูของเรากันก่อนเลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะทำทั้งหมด 2 เมนูค่ะ เมนูแรกเป็นเมนูกาแฟโบราณ แก้วขนาด 12 ออนซ์ค่ะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่น้ำกาแฟที่สกัดเอาไว้แล้วลงไปในแก้วปริมาณแก้วละ 80 ml ค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะไม่ได้สกัดน้ำกาแฟให้ดูนะคะ เจี๊ยบกลัวว่าคลิปของเราจะยาวเกินไปค่ะ แล้วเพื่อนๆจะเบื่อกันก่อน แต่เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูวิธีการสกัดน้ำกาแฟได้ใน EP ที่เจี๊ยบทำรีวิวกาแฟโบราณได้เลยนะคะ เมื่อใส่กาแฟลงไปครบทั้ง 4 แก้วแล้ว เจี๊ยบจะใส่นมข้นหวานลงไปปริมาณแก้วละ 25 ml ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากหรือหวานน้อยกว่านี้เพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มหรือลดปริมาณความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับแก้วแรกเจี๊ยบจะใส่ Falcon Extra ลงไป 35 ml ค่ะ แก้วที่ 2 เจี๊ยบจะใส่นมปรุงแต่ง Falcon ลงไป 35 ml ค่ะ แก้วที่ 3 เจี๊ยบจะใส่ Falcon Professional ลงไป 35 ml ค่ะ และแก้วที่ 4 เจี๊ยบจะใส่ผลิตภัณฑ์นมของ Falcon ลงไป 35 ml เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนให้ส่วนผสมทุกแก้วของเราเข้ากันดี แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ เท่านี้เมนูกาแฟโบราณของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในเรื่องของสีแก้วแรกที่เป็นตัว Extra สีจะอ่อนที่สุดนะคะ แต่ถึงจะสีอ่อนที่สุดยังไงก็ยังดูเข้มข้นอยู่ดีค่ะ เพราะเราใส่เข้มกันอยู่แล้วเนาะ สีเขาก็จะไล่ความเข้มขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ แก้วที่ 4 สีจะเข้มที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่แก้วแรกตัว Extra กันเลยนะคะ แก้วนี้กาแฟเข้มหวานมัน ทั้งกลิ่นและรสขมๆของกาแฟมาครบเลยค่ะ แก้วที่ 2 เป็นแก้วที่เราใช้นมปรุงแต่งของ Falcon นะคะ แก้วนี้เหมือนความกาแฟเขาจะอ่อนกว่าแก้วแรกนิดนึงค่ะ แล้วก็หวานกว่า ส่วนเรื่องความมันเจี๊ยบว่าพอๆกันกับแก้วแรกค่ะ มาต่อกันที่แก้วที่ 3 นะคะ แก้วนี้เป็นแก้วที่เราใช้ตัว Professional ค่ะ แก้วนี้กาแฟเข้มแล้วก็มีความมันเลยค่ะ เหมือนตัว Professional นี้เขาไปดันให้ความกาแฟเขาเข้มขึ้นไปอีกอะค่ะ แก้วนี้กาแฟเขาก็เลยมีความเข้มข้นแล้วก็มีความมัน แต่ว่าเขาจะหวานน้อยกว่า 2 แก้วแรกค่ะ มาต่อกันที่แก้วที่ 4 นะคะ แก้วนี้เหมือนความขมๆของกาแฟเขาจะน้อยกว่าแก้วอื่นนะคะ รสชาติเขาจะออกนุ่มๆ มีความหอมกลิ่นนมๆเบาๆค่ะ แล้วก็จะไม่หวานเท่า2แก้วแรกค่ะ ทีนี้เรามาทำเมนูที่ 2 กันต่อเลยนะคะ เมนูที่ 2 เป็นเมนูชาเย็นแก้วขนาด 12 ออนซ์ค่ะ ขั้นแรกเจ๊จะใส่น้ำชาที่สกัดเอาไว้แล้วลงไปในแก้วปริมาณแก้วละ 80 ml เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการสกัดน้ำชาได้ใน EP ที่เจี๊ยบทำรีวิวชาไทยได้เลยนะคะ จากนั้นเจี๊ยบจะเติมนมข้นหวานลงไปปริมาณแก้วละ 20 ml เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดปริมาณความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นแก้วแรกเจี๊ยบจะใส่ Falcon Extra ลงไป 30 ml แก้วที่ 2 เจี๊ยบจะใส่นมปรุงแต่งของ Falcon ลงไป 30 ml แก้วที่ 3 เจี๊ยบจะใส่ Falcon Professional ลงไป 30 ml และแก้วที่ 4 เจี๊ยบจะใส่ผลิตภัณฑ์นมของ Falcon ลงไป 30 ml ค่ะ จากนั้นก็ใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนให้ส่วนผสมทุกแก้วของเราเข้ากันดี แล้วค่อยเติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วค่ะ สำหรับเมนูชาเย็นนี้สีของทั้ง 3 แก้วแรกเขาจะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ส่วนแก้วที่ 4 สีเขาจะดูมีความเข้มกว่าเพื่อนค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ แก้วแรกเป็นตัว Extra ค่ะ แก้วนี้ชามีความหอมความเข้มดีค่ะ ได้กลิ่นและรสชาติของชาชัดเจน ไม่หวานมากค่ะสำหรับสูตรของเจี๊ยบเจี๊ยบจะไม่ได้ทำหวานมากนะคะ มาชิมแก้วที่ 2 กันต่อเลยค่ะ แก้วนี้เป็นแก้วที่เราใช้นมปรุงแต่งของ Falcon ค่ะ แก้วนี้ความชาเขาจะมาน้อยกว่าแก้วแรกนิดนึงนะคะ แต่จะมีความหวานความมันกว่าแก้วแรกค่ะ มาต่อกันที่แก้วที่ 3 นะคะ แก้วนี้เป็นตัว Professional ค่ะ แก้วนี้ชามีความหอมแล้วก็เข้มเลยค่ะ เขาจะมันกว่าแก้วที่ 1 และแก้วที่ 2 นะคะ แต่จะหวานน้อยกว่าสำหรับตัว Professional นี้นะคะ เขาดันกลิ่นและรสชาติของชาขึ้นมาได้ดีเลยค่ะ แก้วนี้ชามีความเข้มข้นกลมกล่อมเลยค่ะ มาต่อกันที่แก้วที่ 4 เลยนะคะ แก้วนี้เป็นแก้วที่เราใช้เป็นตัวผลิตภัณฑ์นมของ Falcon ค่ะ แก้วนี้ชามีความหอมดีค่ะ แล้วก็จะมีความหอมกลิ่นนมมาเบาๆ ชาเขาจะไม่ได้มีความเข้มมากนะคะ รสชาติเขาจะออกไปทางนุ่มๆ หอมๆ เบาๆ ไม่หวานเท่า2แก้วแรกค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะคะ อ๋อแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ เรายังมีนมอีก4แก้วที่รออยู่ในตู้เย็นค่ะ เรามาตีฟองนมกันนะคะ แก้วแรกเป็นตัว Extra ค่ะ เจี๊ยบจะใช้เวลาในการตีฟองนมแต่ละแก้วที่1นาทีนะคะ แก้วที่2เป็นนมปรุงแต่งค่ะ เราจะไปกันแบบไวๆเลยเนาะ แก้วที่3เป็นตัว Professional นะคะ และแก้วสุดท้ายเป็นผลิตภัณฑ์นมของ Falcon ค่ะ ตัวนี้ฟองเขาขึ้นไวเชียวค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบลองตักให้ดูนะคะ แก้วแรกเขาจะมีลักษณะเป็นฟองใหญ่ๆ หนักๆ ไม่ค่อยฟู น้ำนมข้างล่างเขาจะดูแบบข้นๆขึ้นนิดนึงค่ะ แก้วที่2 แก้วนี้ฟองใหญ่กว่าแก้วแรกเยอะเลยนะคะ น้ำนมแยกชั้นกับส่วนที่เป็นฟองชัดเจนเลยค่ะ แก้วที่3 ตัวนมจะมีความฟูๆ มีฟองอากาศเล็กๆ แทรกอยู่ในน้ำนม แต่ว่าก็จะไม่ได้ฟูถึงขนาดเป็นโฟมอยู่ทรงนะคะ เขาจะยังมีความเป็นน้ำๆอยู่ค่ะ มาดูแก้วที่4กันค่ะ แก้วนี้เป็นผลิตภัณฑ์นมของ Falcon ค่ะ แก้วนี้เนี่ยฟองนมเขามีความฟูแน่นเนียนละเอียดเลยค่ะ ฟองนมดูมีน้ำหนักแล้วก็อยู่ทรงได้ดีค่ะ ฟองนมเขาลึกลงไปถึงก้นแก้วเลยนะคะ เจี๊ยบก็มาตีฟองนมให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ว่าตัวไหนตีได้ไม่ได้ยังไง เราจะได้คลายความสงสัยไปพร้อมๆกันนะคะ การทดลองของเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยค่ะสำหรับ EP นี้เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ